สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมเลยนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนาะโอ้ตัวอักษรชัดเจนขนาดนี้เนาะแล้วก็ เสื้อก็สวยมากๆด้วยนะครับถ้ามองเข้าไปดีๆก็จะมีผลงานของน้องอยู่ในเสื้อเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นการออกแบบเสื้อที่ สวยสดงดงามมากๆนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ น้องฟอนต์ณัฐธิชาจันทรวารีเรขา สมาชิกรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่ ก็ต้องบอกว่าน้องเป็นหนึ่งในโอชิของผมด้วยนะครับคือผมชื่นชอบน้องมากๆมา แต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแล้วก็ อีกไม่กี่วันนี้น้องก็จะหมดสัญญากับวงในฐานะไอดอลแล้วนะครับก็ จะมาพูดถึงเรื่องราวของน้องเกี่ยวกับ เอ่อ เครื่องแบบที่ภาคภูมิใจนะครับผมก็เริ่มทยอยทำไล่ไปเรื่อยๆแล้วไม่รู้จะทำได้ครบไหมนะครับแต่ก็ เริ่มทยอยทำไล่มา ของรุ่นสองนะครับไล่มาพาขวัญทำมาแล้วคนหนึ่งนะครับและก็นี้ก็จะเป็น น้องฟ้อนเป็นคนต่อไปนะครับก็ต้องบอกว่า ตลอดระยะเวลาหกปีที่น้องฟ้อนอยู่ในวงเนี่ยอีกนิดเดียวจะหกปีเต็มแล้วนะครับน้องฟอนก็มีผลงานเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ แต่ละผลงานนะแน่นอนมันต้องมีชุดให้ใส่อยู่แล้วนะครับซึ่งผมมองว่า เครื่องแบบในหลายชุดเนี่ยน้องฟอนชื่นชมแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้ใส่แน่นอนนะครับแต่ว่าผมจะเลือกมา สี่เครื่องแบบที่ผมว่าน่าจะมีความหมายต่อ ชีวิตและจิตใจของน้องฟอนมากๆนะครับเครื่องแบบแรกก็คือ ฤดูใหม่นะครับก็ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า เด็กๆเด็กสาวที่เข้ามาเป็นไอดอลของ โฟร์ตี้เอท Group เนี่ยย่อมมีความฝันหนึ่งเดียวอย่างแรกเลยก็คือ ขอให้มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงเดบิวต์ของรุ่นนะครับเพราะว่า มัน ก็เหมือนการพิสูจน์ว่าเอ้ยฉันเจ๋งในระดับหนึ่งนอกจากนั้นแล้วก็ยังได้รับโอกาสมากมายจากการที่เพลงเดบิวต์ก็คือได้ออกสื่อได้ออกไปร้องไปเต้นได้เจอแฟนคลับโดยที่ไม่ต้องแอบยืน ดูเพื่อนร้องเต้นกับแฟนคลับบนเวทีเราอยู่ข้างล่างเวทีแล้ว เพื่อนพี่น้องที่อยู่รุ่นเดียวกันอยู่บนเวที ให้เจ็บปวดนะครับก็คือ การติด มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงเดบิวต์เนี่ยมันมันมีโอกาสได้เฉิดฉายละได้หลายทิศทางมากๆนะครับซึ่ง น้องฟอนก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถเข้ามามีรายชื่อติดอยู่ในเพลงเดบิวต์ของรุ่นได้ก็คือเพลงฤดูใหม่นะครับแต่ว่า ผลพลอยได้นอกจากสิ่งที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายนะครับก็คืออ่ะน้องได้เป็น front member นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น center ก็ตามแต่การได้เป็น front member เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่น้องได้ โดดเด่นขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็ ที่สำคัญก็คือได้ยืนอยู่เคียงข้าง น้องมิวนิก แต่น้องเรียกว่าพี่มิวนิกนะจริงๆอายุเท่ากันนะครับ ก็คือเพื่อนสนิทกันเลยร่วมแก๊ง เอ็ม บี เอฟ ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นการพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าการที่เราน้องตัดสินใจทิ้งงานแสดงที่น้อง เอ่อมีแสดงอยู่บ้าง เพื่อทำหน้าที่ไอดอลแทนเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ ก็ต้องบอกว่าชุดฤดูใหม่เป็นชุดที่น้องฟอนภาคภูมิใจอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาก็เป็นชุด จาบาจานะครับ ก็ ต้องบอกว่า ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าตอนที่น้องๆรุ่นสองเข้ามาเนี่ย การเข้ามาของรุ่นสองเนี่ยมัน มันเข้ามาติดกับรุ่นหนึ่งมากๆแล้วตอนนั้นรุ่นหนึ่งก็ครองใจผู้คนครองใจแฟนคลับได้เยอะมากๆจริงจนทำให้แบบ บางทีรุ่นสองก็เหมือนถูกแอนตี้โดย ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่รุ่นสองจะทำให้แฟนคลับในวงทุกคนยอมรับได้ก็คือพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่า พวกฉันเจ๋งจริงนะครับ ซึ่งน้องฟอนต์ก็มีโอกาสได้รับ เครื่องมือในการพิสูจน์นั้นนะครับ ก็คือการที่น้องสามารถ ได้ขึ้นมาเป็นหนึ่งใน center ของเพลงหลักของวงก็คือเพลง ชาบาจานะครับ ซึ่งณตอนนั้นก็คือ เอ่อน้องไม่ได้เป็นเดี่ยวๆนะ เป็นคู่กับพี่ปูเป้สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวงบุริน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่เก่าเกมเก่าประสบการณ์เหลือเกินนะครับ ก็ ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อย แต่มันก็เป็นหนทางดีที่จะได้พิสูจน์ตัวเองว่า รุ่นสองก็เจ๋งไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับ ซึ่งผลงานที่แสดงออกมาเราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่าน้องฟอนทำหน้าที่ center ในเพลงจาบาชาได้ โดดเด่นมากๆนะครับ น้องเฉิดฉายจริงๆแล้วก็เห็นเลยว่าแบบ น้องเป็น center ที่ไม่กลัวเออคืออ่ะน้องอ่ะเกรงใจน้องเคารพพี่ปูเป้อยู่แล้วแต่ถึงเวลาที่แบบอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยน้องมาจากปูเป้อยู่ข้างๆกันแล้วข้างหลังก็รุ่นพี่อยู่เต็มไปหมดเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่อยู่รุ่นเดียวกันก็อยู่หลังๆเลยนะครับ มันก็จะโอ้โหความกดดันมันสูงนะแต่น้องฟอนก็ ทำ หน้าที่ของการเป็นหนึ่งใน center เพลงนี้ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับ เพลงเจบาจารเพลงที่ผมชอบมากๆนะครับ ชอบทั้งชุดชอบทั้ง center คนนี้เลยนะครับ น้องเก่งมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็มากันอีกหนึ่งผลงานที่ผมมองว่า น้องต้องภาคภูมิใจแน่ๆเลยนะครับ ก็คือการ ก็คือเครื่องแบบของ center เพลงไซโยนาระครองนะครับ ซึ่งเป็น ครั้งที่สองที่น้องฟอนได้เป็น center เพลงหลักของวงนะครับ ซึ่ง หลายคนอาจจะมองว่า ระดับน้องฟอนเนี่ยจริงๆเป็น center เดี่ยวๆได้เลยนะทำไมต้องมาเป็น center รวมกับ หลายๆคนตลอดเลยตั้งแต่จาบาจาและจนมาถึงไซโยนาระครอนะครับแต่ ถ้ามองแบบพอเพียงมองแบบสิ่งที่ มีอยู่เนี่ยมองในแง่ดีเนี่ยผมมองว่าโอ้การที่น้องฟอนได้เป็น center เพลงนี้นะเป็นหนึ่งใน center เพลงนี้มันเป็นเรื่องที่ น่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะเพราะทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ไซโยนาระครอเนี่ยเขามี center สี่คนซึ่งมาจากตัวแทนของรุ่นแต่ละรุ่นแรงรุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสามแล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท รุ่นหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่น้องฟอนต์ ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในตัวแทนของรุ่นสองเป็นตัวแทนของรุ่นสองคนเดียวที่มาเป็น center เนี่ยผมมองว่า มันก็แสดงให้เห็นแหละว่าน้อง เจ๋งมากๆน้องมีความสามารถมากๆผู้บริหารถึงไว้ใจให้เป็นตัวแทนของรุ่นนะครับแล้วก็ น้องก็คิดแบบนั้นแหละผมว่าน้องฟอนต์เป็นคนที่คิดแบบพอเพียงอยู่แล้วไม่ได้มองอะไรที่แบบ ในทางที่ไม่ดีน้องมองในทางที่ดีอยู่ตลอดซึ่งผมว่าเออน้องก็มองแบบพอเพียงแล้วก็ทำหน้าที่ในการเป็น center ของเพลงนี้ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆจริงเข้ากับ พี่ๆน้องๆได้ทุกคนนะครับแล้วก็โอ้ผลงานดีผมก็ยังจำภาพน้องฟอนต์สดใสเฉิดฉายริมทะเลได้นะแบบ น่ารักสดใสมากๆจริงๆนะครับก็เป็นอีกเครื่องแบบหนึ่งที่ สวยสดงดงามและน้องฟอนก็ทำผลงานได้สวยสดงดงามตามเครื่องแบบจริงๆนะครับแล้วก็มากันที่เครื่องแบบสุดท้ายที่ผมยกมานะครับก็คือเครื่องแบบของชุดต่างๆใน การแสดง theater ของน้องฟอนนะครับซึ่ง ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าน้องฟอนเนี่ยเป็น member ที่มีความสามารถสูงมากไม่ใช่แค่ด้านการร้องเพลงการเต้นอย่างเดียวด้านการแสดงน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีซึ่ง มันก็ทำให้น้องมีผลงาน งานนอกอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ ทุกคนสังเกตไหมว่าน้องฟอนไม่ค่อยขาด theater สักเท่าไหร่มองไปส่วนใหญ่เข้าไปก็จะแบบ เออมีฟอนต์อยู่ตลอดเลย นะอาจจะมีขาดบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะแต่แบบฟอนต์ก็ มาแสดง theater อยู่ตลอดผมรู้สึกว่าฟอนต์เขา เขาไม่ลืมมันว่าเขาเกิดจากตรงไหนอะไรยังไงคือถ้าเขาไม่ได้เป็น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เขาไม่ได้แสดง theater เออถ้าใครดูใน theater สี่รอบรอบสุดท้ายที่น้องพูดไว้ นะครับของอำลารุ่นสองของ เอ็น ไฟว์ เนี่ยน้องก็บอกว่า ต้องขอบคุณ theater ที่แบบทำให้ทุกคนมารู้จักน้องได้มาตกโดนน้องตกมากขึ้นได้มาผูกพันกันนะครับน้องฟอนเขาก็ มีความผูกพันกับ theater มากๆนะครับ ไล่ตั้งแต่ตอนเป็นปาติกะฮาจิมาริโอตอนนั้นเป็น trainee อยู่ก็เห็นเลยว่าน้องเฉิดฉายน้องทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมนะครับพอมาเป็นทีม เอ็น ไฟว์ น้องก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับฟอนเนี่ย เป็นตัวเปิดเลยใช่ไหมช่วงแนะนำตัวฟอนก็จะจัดหนักจัดเต็มตลอดแล้วทำให้แบบ อ่ะคนที่ตามมาก็สร้างบาร์ให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นทำให้ stage มันสนุกสนานตลอดก็มาจากน้องฟอนนี่แหละน้องฟอนเขารู้สึกว่า นี่เป็นเครื่องแบบที่ภาคภูมิใจนะครับแล้วน้องเขาก็จะเต็มที่กับการแสดง theater ทุกครั้งจริงๆนะครับก็เป็นสี่เครื่องแบบที่ผมยกขึ้นมานะครับจริงๆมันยังมีอีกหลายเครื่องแบบแหละที่ผมว่าน้องฟอนน่าจะภาคภูมิใจแน่นอนไม่ว่าตอนเป็น ไรร่าไวร่าคาร่าหรือเครื่องแบบ การสิทธิ์เซเบอร์สื่อแต่ละครั้งหรือว่า เอ่อเวลาที่ไปเป็นนักแสดงต่างๆผมว่าน้องฟอนภูมิใจในทุกผลงานนั่นแหละนะครับต่อไปก็ รอลุ้นกันนะครับว่าในอนาคตจะ น้องจะมีเครื่องแบบอะไรมาได้ให้เราได้พูดถึงกันให้ผมได้พูดถึงกันอีกนะครับแล้วก็อยากบอกน้องฟอนว่าถ้าไม่มีประโยคนั้นในวันนั้นที่ผมไปจับมือน้องแล้วน้องบอกว่าหนูกับแม่ติดตามช่อง YouTube พี่อยู่นะคะเนี่ย ช่องนี้อาจจะไม่มาถึงทุกวันนี้ก็ว่าได้ก็ขอบคุณมากที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่ ทำสิ่งนี้ต่อไปไปถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีหนูไม่มีช่องนี้อีกเหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ